ประเด็นนี้กันครับคุณผู้ชมใครมาก่อนควรจะได้สิทธิ์ในการขายก่อนจริงหรือไม่
ต้องแบ่งทีมไหมทีม A ทีม B ไหมเพราะพูดไม่ตรงกันเลยเนาะ
ทีมส้มกับทีมทุเรียน
ค่ะ
ใครชื่นชอบอะไร
ครับ
มาก่อนเนี่ยนะครับบางทีแล้วการจอดรถแล้วก็การเผื่อแผ่ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่จะมาขายต่อๆกันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันนะเนาะ
ค่ะ
คือเขาเรียกเกื้อหนุนซึ่งกันและกันแต่ปรากฏว่าไม่พอใจครับมีปากมีเสียงกันเพราะไม่ใช่เจ้าของที่เดิมปรากฏว่าเจ้าของที่เดิมบอกว่าจ่ายเงินให้กับตำรวจนะจะเลยมีสามารถมาจอด ขายของตรงนี้ได้เป็นประจำเนี่ยคนที่ไม่ได้จ่ายก็ต้องวิ่งออกไปทางอื่นแล้วกันปรากฏมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขั้นขึ้นโรงพักกันเลยทีเดียวครับ นี่ครับนี่ไม่ใช่รถผลไม้ครับอันนี้เป็นรถขายหมูปิ้งถามว่าเกี่ยวอะไรเกี่ยวครับเพราะว่าไปอยู่ตรงนั้นพอดีตอนที่เขาทะเลาะกันแล้วก็ได้รับผลกระทบนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนรัตนราชครับใกล้กับตลาดเสริมสุขในเขตเทศบาลบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับรถขายหมูปิ้งเนี่ยคว่ำอยู่กับพื้นข้าวของเสียหายทั้งหมดเลยนะครับคู่กรณีไม่ใช่หมูปิ้งแต่เป็นผลไม้ครับเป็นรถส้มกับรถทุเรียนที่เขาทะเลาะกันครับพ่อค้าทุเรียนมีแผลแตกที่คิ้วข้างขวานะครับ ทีมข่าวก็เลยลงไปพูดคุยกับนางสาวรุ่งฤดี แดงสูทัศน์นะครับเป็นภรรยาของพ่อค้าขายส้ม ภรรยาพ่อค้าขายส้มบอกว่าปกติมาจอดขายกันถนนแห่งนี้เป็นประจำครับแล้วก็ใครมาก่อนก็จอดก่อนส่วนใครมาทีหลังก็ต้องไปจอดต่อท้ายไงก็เป็นปกตินะ
ครับ ก็ต่อกันไปนะ
ก็ปกติแต่ว่าการจอดต่อท้ายไม่ใช่มาจอดจ่อนะ
ค่ะ
จอดเว้นระยะให้มีพื้นที่สำหรับการค้าการขายด้วย
ค่ะ
อืม
ให้ลูกค้าสามารถเดินเข้ามาซื้อของได้
ครับ
จนวันเกิดเหตุครับพ่อค้าขายทุเรียนคู่กรณีจอดอยู่ก่อนหน้าแต่เขาบอกว่าจอดลักษณะกักครับ กัก
อืม
ทำให้รถส้มที่เคยจอดค้าขายอยู่ตรงนี้ต้องกลับไปวน มาแล้วมาบอกพ่อค้าทุเรียนบอกว่าให้ช่วยขยับรถหน่อยจะได้จอดต่อท้ายเพื่อที่จะได้ขายของเหมือนกัน
ค่ะ
คือมาแล้วจอดไม่ได้
จอดไม่ได้ก็ต้องไปวนก่อน
รถส้มนะรถส้มมาทีหลังแล้วมาแล้วจอดไม่ได้
ใช่ ใช่ปกติแล้วรถส้มเขาจะมาประมาณสัก8 โมงเช้าเนี่ยแต่รถทุเรียนมาตั้งแต่เช้าก่อนหน้า6 โมงนะครับแล้วก็จอดลักษณะเขาบอกว่ากัก
ครับ อืม
เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุเราไม่รู้นะแต่เนี่ยก็จอดต่อกันแบบนี้รถส้มไปวนมาใหม่แล้วก็มาจอดต่อท้ายแบบที่รถทุเรียนลงมาจากรถยังไม่ได้เลย
ครับ
นะครับแบบนี้แหละครับ แล้วพ่อค้าทุเรียนก็ต่อว่าต่อขานอ้างว่าการที่พ่อค้าทุเรียนจอดตรงนี้ได้เนี่ยแม่มันต้องมาจ่ายค่าจอดรถให้กับตำรวจนะ ก็เลยมีการย้อนถามกลับไปว่าจ่ายให้กับใครนะตรงนี้มันเป็นของเทศบาลไปจ่ายให้กับตำรวจอย่างไร เอาละครับมีประเด็นถึงตำรวจร้อนกันแบบนี้ครับสร้างความไม่พอใจให้กับพ่อค้าทุเรียนนะครับพ่อค้าทุเรียนก็เลยเปิดฉากเข้ามาชกต่อยสามีของพ่อค้าขายส้มจนกระทั่ง ชลมุนวุ่นวายกันและผลกระทบไปเกิดขึ้นกับแม่ค้าขายหมูปิ้งเพราะว่ารถขายหมูปิ้งเนี่ยคว่ำเทกระจาดกันเลยทีเดียวนะครับ
ขายอยู่ตรงนี้ประจำเลย
ครับผม
แล้วเวลาเข้ามาเขาจะจอดปิดเลยพี่แล้วหนูจะขายไงเขาบอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่เขาเขาจะให้ตำรวจอยู่เขาบอกแบบนี้ และที่จริงอะพี่ใครมาก่อนจอดก่อนหนูอะหนูจ่ายอะหนูอะขายทุกวันพี่ขนาดหนูมาหลังเพื่อนยังไม่จอดนู่นเลยที่จริงใครมาก่อนจอดก่อนถูกไหมพี่เพราะที่นี่เป็นเทศบาลไม่มีใครเป็นเจ้าของ
อืม
จ่ายให้ใครไหมได้จ่ายให้ใครไหม
ถูกไหม เขาบอกว่าเขาจ่ายให้ตำรวจแต่หนูไม่รู้เขาจ่ายให้ใคร
เนี่ยนะครับเขาจ่ายให้ใครละมันที่ของเทศบาลเขาบอกว่าจ่ายให้ตำรวจร้อนเลยครับตอนนี้ ด้านพ่อค้าทุเรียนกันบ้างครับนายพิเศษแก้วไทยสงฆ์นะครับก็บอกว่าเขามาจอดตรงนี้เป็นประจำนี่แหละมาวันนี้คู่กรณีมาถึงก็วนรถกลับมาแล้วก็มาจอดต่อท้ายหาเรื่องแล้วจนกระทั่งเกิดการชกต่อยมีบาดแผลอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
ตรงนี้จะเป็น ตรงจอดประจำ
คือพี่มาขายทุเรียนเหรอ
เนี่ยผมกำลังมาขาย
อืมแล้วคู่กรณีอ่ะ
คู่กรณีจอดขายส้มอยู่
อ๋อ
ผมก็ไปจอดปุ๊บผมก็เว้นช่วงไว้ให้ แล้วมันออกไปแล้วก็วนรถกลับมาก็สภาพแบบนี้
คือกลับมาทำอะไรพี่
ก็เหมือนกลับมาหาเรื่องอ่ะ เนี่ยก็แบบนี้พี่ก็ดูสภาพ
อ๋อ
เนี่ยเขาบอกพี่ดูภาพสิเวลาจอดเขาจอดอย่างเงี้ยจอดแล้วผมจะขายยังไงล่ะ
ครับ
แล้วก็มาหาเรื่องกันสุดท้ายก็มีเรื่องจริงๆนะครับชกต่อยกันนะฮะก็ไปขึ้นโรงพักกันเลยทีเดียวแต่ว่าเรื่องมันไม่จบแค่พ่อค้าทุเรียนพ่อค้าส้มและคุณป้าคนนี้ครับที่ใส่เสื้อลายสก๊อตนี่คือแม่ค้าขายหมูปิ้ง
อืม
หมูปิ้งเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับคว่ำเทกระจาดกันตรงนั้นแหละฮะแต่มันก็ร้อนไปถึงตำรวจเพราะว่ามีการพูดถึงการจ่ายเงิน
ก็จอดได้ก็จ่ายเงินตำรวจไปแล้ว
นั่นแหละครับไปที่สภ.บางบ่อครับผู้กำกับออกมายืนยันเลยว่าไม่ได้มีการจ่ายเงินตาม คำกล่าวอ้างแต่อย่างใดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยพอตำรวจไปจับกรณีการจอดกีดขวางการจราจรขายของตรงเนี้ย
ครับ
ผู้ค้าครับผู้ค้าที่มาจอดรถขายของก็รวมตัวกันกดดันแล้วก็ต่อว่าตำรวจอ้างว่ามาทำมาหากินบ้างล่ะมาขอความเห็นใจตำรวจบ้างล่ะแต่หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเห็นใจไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าพี่เองตกลงกันไม่ได้ตำรวจพยายามหลับหูหลับตาบ้างนะครับเพื่อให้สามารถค้าขายได้หลังจากนี้จะไม่อนุญาตให้รถเร่ทุกชนิดทำการค้าขายบนผิวถนนอีกต่อไป
อืม
โอ้โหนี่
นั่นหมายความว่าปกติตามกฎหมายตรงนี้ก็ขายไม่ได้ถูกไหม
ขายไม่ได้ครับ
แต่ว่าอาจจะเป็น
อารมณ์มารวยแล้ว
วิถีที่ มีมา นานแล้ว
ครับ
ที่จอดขายกันอยู่ตรงนี้แต่กลายเป็นว่ามีปัญหากันตำรวจเคลียร์ไม่ได้ก็ไม่ต้องขาย
จบเลย นะฮะส้มก็อดทุเรียนก็อดตรงนี้แหละฮะอดขายอดกินกันแหละ
เราก็เข้าใจทุกด้านนะพ่อค้าแม่ค้าก็ลำบาก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรื่องของการจ่ายเงินชี้แจงอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็โอเคถ้าไม่มีการจ่ายเงินก็ ดีไปแต่พ่อค้าทุเรียนบอกจ่ายให้ตำรวจ
ค่ะ ไม่รู้จ่ายอะไร
<laughs> น่าสงสัยอยู่นะ
ค่ะ